กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nini T GameR นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัด tier offlane นะครับผมต้องขอบอกว่า tier นี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมโซโล่ถึง ร้อย ดาวนะ สูงกว่านี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ tier นี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ผมได้เล่นมานะ อาจจะมีบางตัวที่ทุกคนเคยเจอหรือว่าไม่เคยเจอแต่ในส่วนตัวที่ผมเอามาทำเนี่ยผมเคยเจอนะครับเราจะเริ่มต้นด้วย ตัวแรกนะครับผมก็คือ Florentino Florentino เนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ถึงสรรพคุณมันอยู่ละ ว่าตัวมันเนี่ยโหดแค่ไหนนะครับ ผมจะให้ไปอยู่ในตำแหน่ง เอส เอส เลยนะครับ Florentino ตัวต่อไปเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยชาลอตชาลอตอยู่ไหนดีวะ ผมว่าชาลอตเนี่ยมันก็โหดนะ ผมว่าอยู่ อยู่ เอส เอส แต่มันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับชาลอตแต่มันก็เก่ง อืมผมยังลังเลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับ ชาลอตนะ เอาไปอยู่ไหนดีวะ ชาลอตผมให้เก่งมากก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีตัวแก้ทางน้อยนะ ตัวแก้ทางชาลอตที่ผมเห็นหลักๆเลยก็จะมี Florentino แล้วก็ฉี่นะครับ ที่พวกเม็ดส้มเขาบอกว่าไม่ชอบนะ ก็จะมี สอง ตัวนี้ นอกนั้นเนี่ยชาลอตก็ไม่ได้กลัวตัวอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้อยู่ S ไว้ก่อนอ่าผมจะให้ S ไว้ก่อนแล้วกันเอ้ยเอา เอส เอส ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะ ยีน่าเนี่ยผมมองว่าอยู่ตรงอ่าตรง S ก่อนนะ เพราะว่ายีน่าเนี่ยมันแพ้เยอะนะครับ ยีน่าจะแพ้พวกโอเมน แล้วก็จะไม่ชอบมูลาด จะไม่ชอบชาลอตนะ แล้วก็ริปโป้ late game ยีน่าก็ไม่ชอบลิกเตอร์ยีน่าก็ไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้อยู่ S ก่อนละกันนะ มันอยู่ในขั้นเก่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก เราจะไม่ค่อยเห็นใน rank นะ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับร้อยดาวไม่ค่อยเห็นยีน่าเลย ส่วนมากเห็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกฟอร์เรนชาลอตซะมากกว่านะ อืม ผมขอโอเมนก่อนละกันโอเมนผมให้อยู่ S นะครับ โอเมนหลักๆ ที่มันสู้ได้ก็จะมีมูลาดเลียวมะลิปโป้อ่าแพนด้าอะไรพวกนี้นะครับ โอเมนก็จะสู้ได้เนาะ โอเมนเนี่ยหยิบมาได้เกือบทุกเกมเลยนะ ถ้าเราแบนฟอร์เรนไป แล้วก็ชาลอตโอเมนก็จะไม่ชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นโมทอสเนี่ยผมจะให้อยู่ประมาณโมทอส A หรอ โมทอสผมให้อยู่ B แล้วกันนะครับ ขอ B พอพอใช้พอ ไอตัวนี้พอใช้พอครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเชื่องช้าให้อยู่แค่ B พอนะครับ ไอตัวนี้เรียวม้าผมให้ A บวก สาเหตุที่ให้ A บวกไม่ขึ้นไป S เนี่ย อย่างแรกเลยเรียวม้าเนี่ยตัวมันเป็นรายบุคคลเกินไป คนที่เล่นโหดเนี่ยมีน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะมาแก้ทางพวกฟอร์เรนหรือว่าเอามาเล่นกับมูลาดอะไรประมาณนี้นะเรียวม้าไม่ได้แบบโหดมากอะไรเลยนะครับ มันต้องใช้ skill play ค่อนข้างสูงนะไอเรียวมะเนี่ยอ่าซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเนี่ยผมว่าเอาไป C เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า คนที่จะเล่นโหดเนี่ยมันมีน้อยแล้วก็ยิ่ง patch นี้เนี่ย ซี ซี มันเยอะ ฮีโร่แรง ถ้าเราไม่เซียนจริงเนี่ย ผมไม่แนะนำให้หยิบมานะไอ้ซูเปอร์แมนเนี่ยผมว่าเอาไปคนที่เซียนเซียนเลยนะครับใครที่เซียนเซียนก็หยิบมาแต่ถ้าไม่เซียนก็อย่าเลยนะครับ จะเป็นภาระเพื่อน ต่อไปวอลคาร์ดตอนที่มันโดน buff มาผมให้อยู่ เอส เอส มัน buff มาผมให้อยู่ เอส เอส พอมันโดน nerf ไป ผมให้อยู่ A บวกพอ ตอนมัน buff มันแรกๆเนี่ยโหแม่งแรงมากครับ True Damage skill หนึ่งมัน แต่มันโดน nerf ไปเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นบทบาทแล้วตอนนี้ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเหมือนช่วง buff มานะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วเวลาผมเจอวอลคาร์ดเนี่ยผมรู้สึกว่ามีตัวที่สู้กับมันได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นโอเมนฟอร์เรนอ่ามูลาดอะไรกับยีน่าอะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะสู้ได้หรือว่าลิกเตอร์ ตัวสู้มันค่อนข้างเยอะนะ ผมให้ A บวกก็พอนะไอ้วอลคาร์ดมูลาดมูลาดจากประวัติการไต่ rank ของผมมูลาดเนี่ยผมจะให้อยู่ตรง S ละกันนะครับ เหตุผลที่ผมให้อยู่ตรง S เนี่ยเพราะว่าตัวแก้มูลาดเนี่ยหลักๆที่ผมเห็นใน rank ก็จะมีอยู่ประมาณ สอง ตัว จะมีโอเมน แล้วก็ฉีที่คนแนะนำเอ้ยที่คนนิยมเอามาแก้มูลาดนะครับ แล้วก็ rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยเขายังแก้มูลาดไม่ค่อยเป็นนะครับ พอแก้มูลาดไม่เป็นเนี่ยมูลาดจะมีอิสระในการเล่นมาก อีกอย่างหนึ่งถ้า mage ไม่ใช่เป็นพวกตัว ซี ซี พวกคิกซี่ที่รอยก skill ปาดมูลาดเนี่ยมูลาดก็จะมีแบบจะมี Impact สูงมากนะครับในเกมนะ ถ้าไม่มีตัวแก้นะ ไม่มีตัวจับไม่มีตัวขัดนะครับมูลาดก็จะมี Impact สูงมาก แล้วก็อ่าเวเลสนะครับเวเลสเนี่ยผมเคยเจอคนเล่นโหดนะ แต่ผมเจอคนเล่นอ่อนเยอะกว่าเวเลสเนี่ยผมลังเล A บวกมันจะถึงไหมเวเลสสำหรับผม A บวกมันไปแก้ใครได้มั่ง A บวก A บวกมันแก้ใครได้มั่งวะ มันแก้ใครแทบไม่ได้นะสำหรับผมนะ ผมลองเล่นละ ผมรู้สึกว่าเอาไปอยู่ B พอใช้นะครับสำหรับเวเลสนะ ผม skill มันต้อง skill shot แม่นๆ แล้วก็ skill ให้โดน อืมเอมมาลี่หรอเอมมาลี่เอมมาลี่เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่า rank สูงเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับ rank อ่าสี่สิบห้าสิบหกสิบถึงร้อยผมไม่เห็นเลยสักเกมนะ คือถ้าผมจะให้อยู่ B เนี่ยผมอยู่ในฐานะที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ดาวแล้วกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ดาวนะ แต่ถ้าไป rank สูงนี้ไม่ไหวครับ อย่าเอาไป rank สูงเลยถ้าไม่ช่ำจริง ถ้าเราเทียบ rank ที่แบบไม่สูงมากก็ไดคอมคอนสิบยี่สิบดาวก็อยู่ B แล้วกันนะครับ ต่อไปเนี่ยคือฉี่นะครับฉี่เนี่ยผมให้อยู่ใน A นะครับฉี่เนี่ยสาเหตุที่อยู่ใน A นะอย่างแรกเลย มันต้องใช้จังหวะเยอะ คุณเข้าไป flick ตบคุณไม่มี flick ออกแล้ว skill คุณไม่มีแล้ว ถ้าตบไม่โดนเนี่ย skill ไม่มีออกนะครับยกเว้น skill หนึ่ง skill หนึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมากนะคือแบบ flick เข้าไปตบ หรือว่า flick เข้าไปโดนขัดอะไรเงี้ยมันไม่มี skill ออกแล้วนะครับอย่างที่สองเนี่ยมันแก้ตัวได้น้อยนะ หลักๆที่เห็นเอามาแก้ก็คือชาร์ลอตชาร์ลอตแล้วก็มูลาดนะครับสองตัวนี้ที่ผมเห็นมันแก้บ่อย อ่าถ้าแก้อีกตัวนึงก็จะเป็นสกัดเห็นแบบบ้างปลาปลาย A บวกแล้วกันนะครับ มันต้องใช้จังหวะเยอะเกิน ไม่พอนะมันโดนล้างอีกนะ ถ้ามันโดนล้างก็เสียจังหวะนะครับไอฉีต่อไปวันเดอร์ในตำแหน่ง offlane อืมวันเดอร์ในตำแหน่ง offlane ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ผมกด rank มาแบบสี่ห้าร้อยเกมเนี่ยไม่เห็นวันเดอร์เลยนะ คือตัวมันผมว่าเอาไปป่าดีกว่านะครับวันเดอร์เอามา off เนี่ยมันเล่นยากกว่าเอามา off แล้วก็มันถ้าเทียบกับพวกตัวอื่นเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้นะครับวันเดอร์ ulti ก็ cooldown นานนะ กว่าจะแทงจะอะไรก็ยากนะครับ ผมให้เอาไป C นะครับสำหรับวันเดอร์นะ คือถ้าไม่เซียนอย่าเอามา offlane นะครับ ต่อไปแบทแมนเนี่ยแบทแมนผมให้อยู่ประมาณ B แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันหายตัวแล้วก็เติมไฟได้แล้วก็ป่วนป่าอะไรได้นะครับแบทแมนผมชอบตรงที่มันหายตัว คือแค่มันหายไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็หลอนละนะเฮ้ยแบทแมนอยู่ไหนวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมให้พอใช้ไอคิวกอด ไอคิวกอดไอคิวกอดอืม ไอคิวกอดเนี่ยผมให้ประมาณ B แล้วกันนะครับ ต้องวงเล็บด้วยนะว่า rank ที่ไม่สูงนะครับ ถ้า rank ห้าสิบดาวขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องอยู่ C เลยนะ แต่ถ้า rank ไม่สูงเนี่ย ผมให้อยู่ประมาณ B แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตารางความอ่อนความเก่งผมจะมาจัดอีกทีหนึ่งนะครับคิวกอดมันเชื่องช้าตัวมันมาลอดเอาไป B ก่อนละกันนะครับ มาลอดก็เห็นบ้างปลาปลายนะ เอาไป B ก่อนละกันนะครับ มาลอดตัวมัน ulti ช้า แต่ก็แรงครับ ยอมรับว่ามันแรงจริงเรื่อง late ไอเวลา late game เนี่ยมันแรง แต่มันก็ช้าครับ เติมไฟช้าเคลียร์ creep ช้าอะไรอย่างงี้ เอ๊ะที่เคลียร์ creep ไม่ช้านะ แต่ก็เติมไฟช้า ulti ช้า อันเนี้ยยังอุตส่าห์มา B ได้ปลาไหล มันคือไอ้ปลาไหลเนี่ยเราต้องเอาไปเล่น rank น้อยนะ ผมไม่แนะนำให้ไปเล่น rank สูงนะครับ rank สูงเนี่ยต้องอยู่ C แต่ rank เนี่ย rank ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้ก็อยู่ B ได้นะครับ ไอ้หยานี่เนี่ยอยู่ S S ไม่ได้นะครับ อยู่ S ก็ไม่ได้ เอาไปอยู่ A นะครับ สาเหตุที่มันอยู่ S กับ เอส เอส ไม่ได้ เพราะว่าหยานเนี่ย ตัวมันจะเก่งที่สุดก็ต่อเมื่อมันเลเวล สิบสอง และต้องรอ late game ถ้าไม่ได้ late เนี่ยตัวมันก็จะง่อยแดกนะครับ แต่ถ้ามันได้ late มันก็โหด แต่มันก็ไม่ได้แบบโหดอะไรเวอร์แล้วนะ patch นี้หยานเนี่ย ยกเว้นจะเป็นพวกเม็ดส้มลำนะครับ สาเหตุที่มันอยู่ A บวกเพราะว่ามันต้องใช้ของเยอะนะไอตัวนี้นะครับหลักๆเลยมันต้องใช้ของเยอะถามว่าตัวมันเก่งไหมเก่ง แต่มันต้องใช้ของเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่น อ่าต่อไปเป็นสกัดนะครับ สกัดเนี่ยผมให้อยู่ อืม สกัดเนี่ยผมให้อยู่ A บวกนะ ส่วนมากสกัดเนี่ยเวลาเล่นใน rank เนี่ยเราจะเอามาเล่นกับพวกโจ๊กเกอร์หรือว่าตัวที่แบบ poke ชุดเดียวนะครับ เล่นกับโจ๊กเกอร์เล่นกับยีน่า สกัดที่ผมจะเจอบ่อยเวลา ผมเล่นยีน่านะเขาชอบเอาสกัดมาแก้นะครับ อ่า สกัดนี้อยู่ A บวกไปก่อนละกันนะครับน้ำไม่น่ามีอะไรละไอ้สกัดนี้ ไอ้ลิง ไอ้ลิงเนี่ยผมก็ให้อยู่ ลิงนี่ผมลังเล ผมให้อยู่ A บวกนะครับลิง สาเหตุที่ให้ลิงอยู่ A บวกเนี่ยเพราะว่าถ้าลิง มีของสักประมาณชิ้น สอง ชิ้นแล้วมันหายตัวเนี่ยมันทุบพวกบางๆแรงมากพวก assassin พวก mage พวก carry มันทุบแรงนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะสู้ในเลนค่อนข้างยาก ถ้ามาสู้กับพวกยีน่าหรือว่าพวกอ่าสกัดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันสู้ยากมันต้องใช้เชิง ถ้าเป็นลิงพวกระดับโหดๆเนี่ยก็น่ากลัวนะครับไอ้ลิงเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้เยอะใน rank สูงๆนะ คือถ้ามันหายพวก carry mage เนี่ยระแวงนะครับอืมต่อไปจะเป็นแพนด้าแพนด้าผมก็ให้อยู่ A บวกนะแพนด้ามึงถึง A ป่ะวะไอ้แพนด้าแพนด้าหรอไอ้เชี่ยผมไม่ให้ A ป่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เจอมันอ่ะแพนด้าผมว่ามันมันด็อกต่อยว่ะผมยังไม่เจอคนโหดๆเลยนะครับเล่นมาแบบ เจ็ดแปดร้อยเกมไอ้แพนด้าไปอยู่ B พอใช้ก่อนนะครับผมว่า A บวกมันยังไม่ถึงอ่ะนะเอาไปพอใช้ก่อนนะไอ้ด้านะเดี๋ยวค่อยคิดให้เองอีกทีนึงแล้วกันนะครับไอ้ด้าต่อไปเออล่อ เออล่อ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 ผมขอเอาไปอยู่ C แล้วกัน C ดีปะ C หรือ B เออล่อผมขอให้ C ก่อนแล้วกันนะเอ้ยไม่ใช่เออล่อไออะไรนะ Active สาเหตุที่ Active ผมให้มันอยู่ C นะครับ เพราะว่ามันช้าตัวมันค่อนข้างช้านะ แบบกว่าจะ ulti ฟันเนี่ยมันช้านะครับ แล้วก็ skill cooldown นานหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ใน rank เนี่ยผมไม่เห็นเลยนะเออล่อไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับ ผมไม่เห็นสักเกมเลยดีกว่านะ rank น้อยก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับไอรีไอรีผมให้อยู่พอใช้ นะครับ สาเหตุที่ไอรีให้อยู่พอใช้เนี่ย เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันโดน buff มาช่วงต้นเกมก็จริงนะแต่แต่มันก็ต้องใช้ของเยอะครับพอๆกับหยานนะแต่ตัวมันผมรู้สึกว่าอ่อนกว่าหยาน ตัวหลักๆที่ผมเห็นเขาเอาไอริไปสู้เนี่ยจะเป็นฟอร์เรนนะครับส่วนมากคนชอบเอาไปแก้ฟอร์เรนกัน ถ้าไม่ใช่ฟอร์เรนเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะไอริเนี่ยค่อนข้างแพ้แพ้เยอะนะครับไม่ว่าจะโดนยีน่าต้นเกมโดนเผลอๆโดนลิงด้วยนะ ผมว่าอาจจะโดนลิงด้วยนะ ถ้าแบบของเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยโดนลิง ถ้าโดนฟอร์เรนช่ำๆก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับไอตัวนี้อ่ะนี่แหละครับอยู่ B พอใช้ไอริเอาไปอยู่ B แหละมันใช้มันใช้ของเยอะไปหน่อย ต่อไปลิปโป้อุ้ยลิปโป้นี่น่าสนใจมาก ลิปโป้ผมให้ A บวก ถึงแม้มันจะโดน nerf มาแต่มันเอาไปสู้กับชาร์ลอตนะครับลิปโป้เนี่ยเป็นตัวแก้ทางชาร์ลอตนะ สู้ชาร์ลอตสู้ยีน่าอ่าสู้ สู้โอเมนี่สู้ไม่ได้ สู้สกัดก็ไม่แย่ สู้อ่าเรียวมะก็ไม่แย่ สู้ม้าก็ไม่แย่นะครับ สู้ฉี่ก็ไม่แย่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ A นะครับ เหมาะสมที่สุดแล้วไอ้ตัวนี้ ต่อไปเป็นลิกเตอร์ลิกเตอร์ผมก็ให้อยู่ A บวกนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปเจอกับพวกยีน่า แล้วก็เรื่องใน teamfight เนี่ยโหด เรื่องยืน fight teamfight ถ้าเล่นสาย damage ก็แรง เอาไปอยู่ A บวก ตัวมันเล่นง่ายด้วยนะ ไม่ได้เล่นยากอะไรมากนะครับ แบบ skill ulti skill หนึ่งเข้าไปตีตีตี skill สองอะไรงี้นะ ต่อไปเป็น ซานิสซานิสหรอซานิสเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนหยิบมานะ แต่ผมมองว่าตัวมันโหดอยู่นะ ผมลำเอียงกับการที่ไม่เห็นใครหยิบมาซานิสเนี่ยผมเจออยู่ประมาณ สอง เกมนะครับ จาก ห้าหกร้อย เกมนะ ส่วนมากแล้วเกมที่ผมเจอเนี่ย ผมจะเล่นอ่าเล่นโอเมนนะครับ ส่วนมากซานิสเนี่ยคนเอามาเจอโอเมนนะครับซานิสเนี่ยตัวแก้โอเมนนะ ใครที่ไม่รู้นะครับ ตัวมันสู้โอเมนได้แบบง่ายเลยนะ ช่วงกลางเกมถึง late game นะครับซานิสสู้โอเมนได้ซานิสชนะแค่ยีน่าเปล่า ชนะโอเมนด้วยนะครับ น่าจะชนะโอเมนด้วย ไม่แน่ late game อาจจะไปชนะชาร์ลอตด้วยนะ ถ้าชาร์ลอตวิ่งไม่ออกนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอเลยอะเวลาเล่นชาร์ลอตเจอซานิสอะครับ ขอให้ B พอใช้แล้วกันนะครับ ต่อไปเหรอไอซิเนเทียนะครับซิเนเทียเนี่ยผมไอซิเนเทียเนี่ยผมเล่นเยอะนะ ผมเจออยู่ สอง เกมไอสองเกมนั้นอะเป็น เม็ดส้ม หนึ่ง คน แล้วก็เม็ดเม็ดระดับประเทศ หนึ่ง คน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ F อยู่ C นะครับ คือถ้าไม่เซียนอย่าไปเล่นเลยนะครับซิเนเทียลำบากเพื่อนนะ บอกตรง ต่อไปเป็นอ่าเด็กตลาลาต้องขอบอกไว้ก่อนว่าไอ้เด็กต้าเนี่ยเอาไปเล่น rank น้อยนะ อย่าไปเล่น rank สูงนะครับ ผมผมให้ tier มันเพราะว่ามันเล่น rank น้อยนะไอ้ไอ้เด็กต้า C ไหมผมว่ายังไม่ C ใน rank น้อยนะ แต่แต่ไม่เห็นเลยเด็กต้าไม่เห็นจริงครับเด็กต้าไม่เห็นเลย แต่ผมว่ามันไม่ได้อ่อนเวอร์ ผมว่าให้มันอยู่อยู่ B ให้อยู่ B ไปก่อนนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นใน rank น้อยเนี่ยโหดนะครับ แต่ rank สูง มันไม่ไหวเด็กต้า rank สูงไม่ไหวนะครับ คนแก้ได้หมดละ ต่อไปเป็นแม็กเทนิสันนะครับ ปู่แม็กเทนิสันเนี่ย ผมให้ไปอยู่ B นะครับ เพราะว่ามันเล่นได้เอาไปล้วงพวก mage carry ล้วงได้นะครับ ตัวมันเนี่ยค่อนข้างเล่นได้นะ แต่ก็ไม่ได้โหดนะครับ ผมให้อยู่ B B แล้วกันนะครับ ไอ้ไบนี่ก็เจอนะครับใน rank คนชอบเอา offlane นะไอ้ไบเนี่ยผมให้เป็นตัวเฉพาะทางแล้วกันนะครับ ถ้าคุณเล่นพังปุ๊บช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยเพื่อนเหนื่อยเหนื่อยเพื่อนนะครับ ถึงแม้ว่า late game มันจะโหดจริง แต่ต้นเกมกลางเกมเนี่ยสำคัญนะครับ ผมให้ไปอยู่เฉพาะทางนะครับ ไม่เซียนอย่าเนียนมาเล่นนะครับทาร่าทาร่าผมให้ไปอยู่ตรงพอใช้นะครับ ทาร่าให้อยู่ตรงพอใช้ รู้สึกว่าไม่ค่อยมี Impact กับเกมสักเท่าไหร่นะช่วงต้นเกมนะครับ ต้นเกมเนี่ย damage มันก็เบา เรื่องข้อดีก็คือมันรีเลือดนะ ต้นเกมเนี่ยมันไล่ใครไม่ค่อยตายนะครับ แล้วก็พอไปกลางเกม late game ฝั่งตรงข้ามมีของเนี่ยทาร่าก็เริ่มจะยืนไม่ไหวละ ให้มันไปอยู่ B พอใช้นะครับไอ้ทาร่า ต่อไปเป็นเออร์ล่อ เออร์ล่อเนี่ยผมไปดู stream Glorious คนหนึ่งเห็นเออร์ล่อในเกมนั้นนะ เห็นเออร์ล่อในแบบ rank Glorious นะครับ แต่ผมลองไปเล่นดูละ ผมว่าตัวมันก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะ ต้องเอาไปแก้เป็นบางตัวนะครับ มันแบบถ้าความหลากหลาย ผมว่ามันไม่ค่อยเยอะผมลังเลระหว่าง A บวกกับพอใช้ ถ้าถามใจผมเนี่ย ผมให้ไปอยู่พอใช้นะ ถ้าถามใจผมนะครับ แต่มันก็มีสตรีมเมอร์ไฮบริดเอ็กเก็บเม็ดส้มอยู่ ผมก็ไม่แน่ว่าตัวมันเก่งขนาดไหน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลย แล้วก็ใน rank เนี่ย ผมไม่เจอเลยนะครับ ใน rank เล่นไปถึงร้อยดาวเนี่ย เจอเออรอบประมาณเกมหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า ผมให้ไปอยู่พอใช้แล้วกันนะ ด้วยความที่ผมลองเล่นแล้ว ผมว่าตัวมันถ้าจะชนะเหรอ อาจจะต้องชนะไอ้ลิกเตอร์ไหมลิกเตอร์ อ่า ชนะ ชนะตัวทื่อๆอ่ะนะ อาจจะสู้ลิกเตอร์ได้นะครับ ต่อไป อันเลนเหรอ อันเลนเนี่ย พูดตามตรงนะ ผมคิดแล้วคิดอีก พูดตรงๆเลย ถ้ามันไปอยู่พอใช้เนี่ย ก็ต่อเมื่อต่อเมื่ออะไรดี แต่ S กับ S เนี่ยไม่น่าถึงนะครับสำหรับผมนะ ถ้าไปอยู่พอใช้อะใน rank ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นประมาณไม่เกิน สิบ เกม ผมให้ไปอยู่ <laughs> อยู่อะไรดี ใช้ได้อะถามว่ามันใช้ได้ไหมอันเลนเดี๋ยวนะแป๊บทบทวนอันเลนใช้ได้ แต่จากประสบการณ์ที่ผมขึ้นโซโล่ไปร้อยดาวเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นคนโหดเลยอันเลน ยังไม่มีอันเลนที่โหดๆให้ผมชื่นใจเลย ผมว่าเอาพอใช้นะ คือมันเป็นตัวที่เฉพาะคนน่ะ คือการที่คุณจะเล่นอันเลนโหดอันเลน roam อันเลน off เนี่ย แม่งเป็นตัวเฉพาะคน แล้วก็ผมแม่งประสบการณ์เจออันเลนใน rank solo เนี่ย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ฝั่งตรงข้ามผมก็ยิ้ม อยู่ฝั่งผมผมก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ อันเลนเหรอ F บอกผมว่าไม่น่าถึงปะอยากไม่ให้อยากให้มันไป F นะอันเลนอะนะ เอาให้มันอยู่ B พออันเลนอยู่อยู่ B นะสำหรับผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตะก็เอ้ยครั้งก่อนผมให้อันเลนอยู่ไหนวะ ครั้งก่อนผมก็ให้อันเลนอยู่ B นะอ่าแต่ว่าผมก็ยังแบบเหมือนเดิม ต่อไปเป็นอ่าเอนโซเอนโซผมเคยเจอประมาณ rank เก้าสิบ ดาวอยู่ สอง เกม เอามาเล่นเล่นอะไรวะ เล่นเล่นเล่น off นะเอนโซเนี่ย ถ้าผมวิเคราะห์ไม่ผิดนะครับ เหมือนมันจะสู้ชาลอตได้ main ชาลอตก็ลองมาพิมพ์ดูนะ ว่าแบบเป็นยังไงอะว่าเอนโซแต่ผมไปเล่นแล้วแม่งเจอสู้ชาสู้ไอเอนโซยากเพราะว่าแม่งเกี่ยวปุ๊บเราเสียจังหวะ ดึงกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันมันมันโหดไหมก็โหดแต่ก็ต้องเป็นเฉพาะทางนะครับ ถ้ามา offlane ต่อไปเป็น วีโร่ที่ผมมองไม่เห็นเลยว่ะทุกคนวีโร่มันโหดไหมอะวีโร่ offlane ไอ้เหี้ยผมไม่เจอสักเกมเลยอะตั้งแต่เล่นมาในซีซั่นนี้ไอ้เหี้ยแต่ถ้า pro player เล่นโหดนะ แต่ผมไม่เจออะแต่ผมไม่เจอเลยนะวันนั้นผมเคยเจอแบบ pro player เล่นทีนึงแม่งแรงผมแล้วงงระหว่างพอใช้กับไม่เซียนเอาอะไรดี ผมว่าไม่เซียนอย่าเอามาเล่นละกันนะครับ แต่ตัวมันแรงนะ เรื่องความแรงต้องให้มัน แต่ถ้าไม่เซียนนะผมว่าอย่ามาเล่นเลยนะครับ ผมไม่เจอสักเกมเลย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวพวกแบบเอามาแก้ทางนะครับฮายาเตะนี่ก็คือแบบถ้าไม่เซียนก็อย่าเอามานะครับ แก้ฟอร์เรนนะ คือผมก็เคยเจอประมาณ สามสี่ เกมนะครับ เอาฮายาเตะมาเจอฟอร์เรนผม โดนฟอร์เรนผมลำซะนะ ถ้าไม่เซียนน่ะพยายามอย่าเอามาเล่น offlane นะครับ เหนื่อยอยู่นะ ถ้ายิ่งเกมตามเนี่ยยิ่งเหนื่อยนะครับสอง carry ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เป็นต่อไปเป็น ทาชิ offlane ทาชิ offlane ก็ผมว่าอาจจะต้องเป็นเฉพาะทางนิดนึง ถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เอาไปเจอตัวถึกๆ ผมให้อยู่พอใช้นะครับทาชิล็อกซี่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 ผมเคยเจอเกมเดียวเอาเป็นอยู่พอใช้ ตัวมันยืนเลนไม่ได้น่าเกลียดนะล็อกซี่ยืนเลนได้ง่ายด้วยอืมอยู่พอใช้นะครับล็อกซี่ซิลนี่ก็เป็นเฉพาะทางนะครับ โอเคต่อไปเนี่ยตัวที่ผมเกือบลืมไปก็จะเป็นใบจานนะครับผมใบจานหรือบีเจนะ ผมให้อยู่ประมาณพอใช้นะครับบีเจนตัวมันเนี่ยไม่ได้โหดอะไรมากนะ แล้วก็ใน rank ไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะครับ ส่วนมากจะเห็น rank น้อยๆมากกว่า rank สูงไม่ค่อยเห็นนะครับมาจ้าหรอไอมาจ้ามีไหนมาจ้า ทุกคนอยากได้มาจ้าหรอครับ มาจ้าในตำแหน่ง offlane มาไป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 อยู่ ไปอยู่พวกไอ้นี้ก่อนแล้วกัน ไปอยู่แบบ main แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ คือถ้า main อาจจะเล่นแบบไป A ไป B ไป C อะไรได้นะ แต่แบบพวกไม่ใช่ main เนี่ยอย่าหาเล่น รอเลี้ยวหรอรอเลี้ยวอ่ารอเลี้ยวรอเลี้ยวอ่าทุกคนรอเลี้ยวผมก็เห็นอยู่มีไหนวะอีกรอเลี้ยวอ่ารอเลี้ยวรอเลี้ยว offlane เอาไปอยู่ main ไอ้พวกตัวแปลกเนี่ยต้องเป็น main ครับไม่อย่างนั้นกากไอ้รอเลี้ยวเนี่ยตัวดีเลยแม่งมีอยู่มีอยู่สองอย่าง คือไม่โหดก็คืออ่อน กลางๆ ผมไม่ค่อยเห็นนะไอ้รอเลี้ยวนะครับรอเลี้ยวนี่อยู่ C นะครับต้องเป็น main เท่านั้นถึงจะมา offlane ถ้าไม่ใช่ main ไม่โหดอย่าเอามา offlane ภาระตายเยอะไปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียงความโหดจากการวิเคราะห์ของผมนะครับอาราตี้บอกผิดหวังกับอาเลน ผมจำได้ซีซั่นก่อนผมก็วิเคราะห์มันก็อยู่ B ตอนนี้ก็ให้มันอยู่ B รอมันโดน buff ผมจะให้มันขึ้นไปอยู่ A S S นะครับคุณอาราตี้แต่ตอนนี้มันยังไม่โดน buff นะ คุณต้องไปส่งเรื่องให้การีน่าไป buff มันเยอะๆนะอาฟอร์เรนเนี่ยผมว่าอันดับหนึ่งอยู่แล้ว offlane ตอนนี้นะครับฟอร์เรนอันดับหนึ่งไอ้ที่ผมอยากเอาชาลอตลงมาว่ะทุกคนไม่ใช่อะไรนะแม่งคือถ้าเรามองในสล็อตแบนอะคนจะแบนฟอร์เรนเยอะมากนะครับแค่เรามองในสล็อตแบนกับชาลอตอะแม่งก็ต่างกันแล้วนะคือแบบแบนชาลอตเนี่ยแบบประมาณเล่นร้อยเกมเนี่ยจะเจอประมาณสักห้าเกม จะแบนชาลอตถ้าผมทำอย่างนี้จะน่าเกลียดไหมเพราะว่าไอไอฟอร์เรนเนี่ยมันอยู่ในสล็อตแบนด้วยนะครับอย่าเราอย่าเราอย่าลืมนะมันอยู่ในสล็อตแบนแล้วก็ตัวแก้น้อยนะครับเนี่ยนะผมขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ main ชาลอตขัดใจก็ขอโทษด้วยแต่ผมรู้สึกว่าการที่สล็อตแบนเนี่ยแบนฟอร์เรนไปแปลว่าฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องมี Impact กับเกมเยอะนะผมขอให้ชาลอตอยู่ S ในฐานะที่เก่งแล้วกันนะครับถ้าเราเรียงจากฮีโร่นะผมจะให้ชาลอตก่อนชาลอตยีน่าอายีน่าแล้วก็จะเป็นเอ้ยแมวถ้าเรียงตามอันดับถ้าผมเรียงตามอันดับ rank ความเก่งการแก้ทางแล้วก็ประสบการณ์นะครับผมขอให้ชาลอตเนี่ยอยู่อยู่ S ก่อนนะครับอยู่ไออันดับหนึ่งเลยของในช่อง S นะครับแล้วก็ตัวแก้ทางที่แบบคนไม่ค่อยคนแก้ทางไม่ค่อยได้อะ rank น้อย แล้วก็อ่า rank กลางแล้วก็ค่อนข้าง rank สูงนะครับ แต่ถ้าแบบ แปดสิบเก้าสิบ ดาวเนี่ยเริ่มแก้มูลาดกันได้ละ แต่คอนต้นเนี่ยจะแก้มูลาดกันไม่ค่อยได้นะครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในสล็อตแบนค่อนข้างบ่อยนะครับมูลาดผมจะให้อยู่ต่อจากชาลอตละกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอายีน่านะครับอายีน่าเนี่ย ผมก็เห็นบ่อยอยู่ แต่ก็ถามว่ามันสู้โอเมนได้มันก็ก็ดวลได้อะนะแต่มันทำเดินเกมทำจังหวะยืนแทงให้เพื่อนได้ลวงได้ มันทำประโยชน์เยอะนะครับ สารพัดประโยชน์นะถ้าเทียบกับโอเมนนะครับ อันนี้ก็คือเรียงจากเก่งมาอ่อนนะครับในในประสบการณ์นะ ต่อไป A บวกไม่ใช่ A บวกเนี่ยผมลังเลนะ คือผมลังเลอยู่ประมาณนี้ อ่าหยานหยานนี่ไม่น่าอยู่ อ่าประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ประมาณ คือถ้าผมถามจริง ๆ นะ ไอ้ฉี่เนี่ยมันคือถ้าผม อ่ะผมต้องบอกก่อนนะว่าผมว่าจากที่เจอใน rank นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ ผมขอให้ไอ้ลิกเตอร์ ผมเอาไอ้ลิกเตอร์ก่อนเพราะว่าไอ้ลิกเตอร์เนี่ยเจอบ่อย ถ้าเทียบกับไอ้เลียวม้า ไอ้ฉีไอ้สกัดเนี่ยลิกเตอร์เนี่ยเจอบ่อยสุด ผมขอให้ลิกเตอร์อยู่อันดับหนึ่งนะจากความรู้สึกผมนะ ตัวที่สองเนี่ย ไม่ค่อยโหดวะตัวที่สองเอาอะไรดีวะ ฉี่แล้วแต่คนใช่ฉี่มันแล้วแต่คนครับ ฉี่มันทำทำจังหวะเยอะมันเลยขึ้นไม่ได้อะตัวที่สองอะไรดีทุกคนว่าไง ตัวที่สองผมลังเลนะไอ้ที่แม่งตีเบียดผมให้เรียวมาไหมเพราะว่าลิปโป้ไม่ค่อยเห็นด้วยว่ะ patch เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ patch นี้หลังๆมาไม่ค่อยเห็น เลียวม้าลิปโป้ฉีหรือว่าเลียวม้าฉีลิปโป้เลียวม้าลิปโป้ฉีเลียวม้าฉีลิปโป้ไอ้ลิปโป้กับฉีผม เลียวม้าไอ้ลิปโป้กับฉีถ้าเล่นง่ายผมให้ไอ้ลิปโป้ผมวัดจากการแก้นะไอ้ลิปโป้เนี่ยส่วนมากคนจะเอาแก้ชาลอตไอ้ฉีคนก็เอาแก้เอาแก้ชาลอตที่ผมเจอนะครับ แต่ลิปโป้เล่นง่ายกว่าไอ้ลิปโป้เนี่ยเล่นง่ายกว่า ผมให้ลิปโป้อยู่หน้า แล้วก็ไอ้ฉีเนี่ยแม่งต้องทำจังหวะเยอะแล้วก็หาจังหวะนานให้อยู่หลังโอเค ไอ้ม้ามึงขึ้นได้ไหมไอ้ม้าอ่ะพอๆกันเลยไอ้สามตรงไอ้สามตัวเนี่ยพอๆกัน อ่า แล้วก็ถ้าเรียงตรงนี้ผมให้หยานกับลิง หยานกับลิงไอ้หยานนี่ไอ้หยานจะโหดเวลสิบสองแต่มันก็โหดโหดโหดจริง แต่ถ้าเจอคนอ่อนก็อ่อน ถ้าเรามาวัดที่ main ผมให้ลิง ถ้าเรามาวัดกันที่ main ช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ย ผมว่าไอ้ลิงเนี่ย น่ากลัวกว่า late game ไอ้ลิงก็น่ากลัวไอ้หยานน่ากลัวก็จริงแต่ มันไม่ได้หายตัวนะครับ ผมก็เลยให้ลิงอยู่ข้างหน้า เพราะว่าลิงเนี่ยถ้าเรามาวัดกันที่เม็ดส้มนะ เม็ดส้ม มาเล่น offlane เหมือนกันลิงไอ้พวกลิงเนี่ยมันก็จะ gank ละเวลสี่เวลแปดเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเริ่มออกล่าละไอ้หยานก็ออกล่าแต่มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บเหมือนลิงนะครับ แล้วก็ถ้าไป late เนี่ยไอ้ลิงมันจะน่ากลัวตรงที่ มันหายตัวไอหยานเนี่ยมันมองเห็น มาท้ายๆหรอผมยังไม่ให้มาท้ายๆนะพูดจริงๆยังไม่ให้มาท้ายๆนะเพราะว่ามันยังเล่นได้อะนะแบบปลาล้วงหลังอะไรอย่างนี้ผมว่าได้ตรงนี้แหละแต่ไอสองตัวที่อยู่ข้างหลังนี่มันต้องใช้ของนิดนึงนะประมาณนี้ต่อไป B พอใช้ต่อไปจะเป็นอ่าพอใช้นะครับพอใช้ฮีโร่ที่เราเห็นบ่อยๆเชี่ยแม่งแทบไม่มีอะไรเลยวะถ้า rank สูงนะถ้าขึ้นไปไต่ rank สูงที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะมีไอตัวนี้อันเลนอะ ให้มันก็ได้ถ้าไป rank สูงถ้าเราขึ้น rank สูงเนี่ยตัวที่ผมเห็นบ่อยๆสุดเนี่ยก็จะเป็นอันเลนเห็นที่รู้สึกว่าเห็นบ่อยกว่าตัวอื่นโมทอสส่วนมากคนจะไป roam off ก็มีบ้างเอมิลี่เนี่ยขอเอาไว้หลังก่อนไอเวเลสนี่ก็เห็นบ่อยแบทแมนแบทแมน off แม่งเล่นมาทั้ง season ผมน่าจะเห็นอยู่เกมสองเกมไอไหลเอาไว้หลังก่อนไอนี้เอาไว้หลังก่อนแม็กผมให้ อยู่หน้าใบจานทาชิอยู่นี้ ใบจานต้องอยู่ข้างหน้าอันเลนโมทอสเวเลสเวเลสก็เห็นแต่ก็ไม่ได้โหดอะเวเลสแพนด้าก็อ่อนมาลอดก็มาลอดอีกตัวนึงต้องอยู่ข้างหลังมาลอดต้องอยู่หลังๆหน่อย อันเลน อ่าแพนด้าไอริโอ้โหใช่แม่งคิดยากว่ะผมคิดยากมากเลยอะ rank เนี่ยแม่งก็พอๆกันอะแม่งมีประโยชน์คนละอย่างกันอะโมทอสกับเวเลสโมทอสกับเวเลสผมให้โมทอสนะโมทอสกับเวเลสผมให้โมทอสอืมแพนด้าไอริไอริซานิสซานิสซานิส ซานิสก็ไม่ค่อยเห็นแต่ตัวมันโหดอยู่นะนี้ได้ปะ แต่ไม่ค่อยเห็นจริงๆนะซานิสอะแต่ถามว่าตัวมันโหดไม่โหดนะครับอืมเอาว่าจากความโหดเลยแล้วกันจากความโหด มีไหมใบจานมันเติมไฟเร็วดีผมชอบ เติมไฟเพื่อนเร็วอืมไอรีเหรอไอรีทาร่าก็ไม่ค่อยเห็นอ่าไอรีอยู่หน้าทาร่าแพนด้า แพนด้าอยู่หลังเออล่อไฮบริดเอ็กเออล่อไฮบริดเอ็กไม่ต้องเล่นยังไงให้โหดวะแม่งผมยังผมลองไปเล่นสองสามเกม รู้สึกแม่งต้องฉันต้องเจอตัวแบบทื่อๆถึงจะเล่นได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ B อ่ะผมขี้เกียจจัดแล้วว่าพูดตรงๆเลยครับผม B มันจัดยากอ่ะตัวมันมีประโยชน์คนละอย่างกันนะครับมันมีประโยชน์ไม่เหมือนกันนะโหดกลางเกม late game อะไรอย่างงี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอวิเคราะห์ดูอีกทีนึงผมว่าแบทแมนน่ากลัวกว่าอ่ะแบทแมนอยู่นี่แล้วกันนะจ๊ะแบทแมนแพนด้ากับไอ้ทาร่าเหรอทาร่ามึงไม่ควรอยู่หน้าอยู่นี้ ไอ้มาลอดมึงลงมาต่ำอีกหน่อยมึงอะต้องลงมาต่ำอีกนิดนึงอ่ามาลอดต้องอยู่หลังแม็กมาลอดต้องอยู่หลังแม็ก อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับความโหดของ B นะมันจัดยากนะครับผมก็ไม่รู้จะวัดจากอะไรนะแต่ละคนมันก็มีแบบประโยชน์คนละอย่างกันนะครับตัวมันกินกันไม่ค่อยลงอะเรื่องความพอใช้นะใกล้ๆหนึ่งร้อยพวก A B ลงแทบไม่ได้ใช่มันเลยวิเคราะห์ยากไงพวกแบบ A เนี่ยยังเห็นบ่อยอยู่ แต่แม่งพอ B เนี่ยแม่งเริ่มยากครับมันไม่ค่อยเห็นแล้วอะต่อไป C ไอตัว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  C โอเค rank C ก็ประมาณนี้นะไม่ต้องจัดอะไรมากนะครับ ถ้าไม่ใช่ main ก็อย่าหยิบมาแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละผมว่าไม่ต้องจัดหรอกไอพวก C เนี่ย มันก็ต้องเป็น main จริง ๆ แล้วก็ต้องวัดจากฝีมือของแต่ละคนนะครับ มันเทียบไม่ได้นะ เนี่ยถ้าทุกพูดถ้าพูดถึงซุปทุกคนก็อาจจะว่าน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอ๋อยากอะถ้าพูดถึงตัวอื่นเนี่ยมันแม่งมันมันกินกันไม่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ tier ของผมนะครับ ทุกคนว่าต้องปรับอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมจะ save ลงในช่องนะครับ ทุกคนว่าต้องปรับอะไรอีกไหมลองลองแสดงความคิดเห็นมาสิ